สวัสดีครับ มาวันนี้เดี๋ยวพามาดู งานติดตั้งกันชนหน้านะครับ แล้วก็ winch เชือกของ Top Speed นะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์นะครับของ Top Speed นะนะครับ เดี๋ยวเรามาดู winch กันก่อนนะครับว่าได้ตัวไหนบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น กล่อง control นะครับ นะ ตัวนี้นะ กันน้ำนะครับแล้วก็ คู่มือใบรับประกันนะครับสำหรับ winch Top Speed นะครับรับประกันมอเตอร์หนึ่งปีนะครับ ตัวนี้ winch เชือกนะครับส่วนตัวเชือกสเปคยาวอยู่ที่ยี่สิบแปดเมตรนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ wireless นะครับ รีโมทไร้สายนะครับ ตัวนี้ สำหรับ wireless ตัวนี้นะครับมีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะนะครับเป็นไฟฉายนะครับนะครับนี่ส่องเวลากลางคืนนะครับ ใช้งานง่ายๆไม่ยากเลยนะครับส่วนสายนะครับ แถมมาให้นะครับ เป็นเชือกคล้องกับ สายนะครับ ตัวนี้ลูกค้าติดตั้งกันชนหน้าของ มิตซูบิชิไททันนะครับตัวไททันนะนะครับตัวปีสองพัน ประมาณสองพันสิบสองนะครับตอนนี้ช่างกำลังประกอบใส่ fairlead อลูมิเนียมนะ นี่นะครับ fairlead อลูมิเนียม นะครับ ส่วน ถ้าเป็นกันชนแบรนด์อื่นนะ เราจะต้องซื้อป้ายกระดกเพิ่มนะครับส่วนของ เค ที ซี ไม่ต้องนะนี่มีป้ายกระดกมาให้เรียบร้อยนะ จ้ะ มาดูกันนะว่าไอตัว เค ที ซี มีอะไรบ้างนี่ไฟ daylight นะครับไฟ daylight แอล อี ดี นะครับไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ยังเป็นหลอด ฮาโลเจนอยู่นะตัวนี้นะ สีเหลืองนะครับ ห่วงโอเมก้านะครับ ตัวนี้ห่วงโอเมก้าได้เป็นสีเงินนะครับ นี่เดี๋ยวรอลูกค้ามาติดตั้งนะนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านลาวาก้าออฟโรด ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด นะครับ แล้วก็อุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นนี่หล่อๆเลยขาดไม่ได้เลย เสาวัดระยะนะครับตัวนี้ยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิเมตรยี่สิบนะครับตัวนี้เมตรยี่สิบนะฐานสปริงสีดำนะจ๊ะ นี่ ส่วนเสาวัดระยะนะครับ ลูกค้าก็ถามกันเข้ามานะครับว่า ฐานสปริงสีดำกับสีเงินแตกต่างกันยังไงนะครับ เท่าที่ผมใช้มานะฐานสปริงสีเงินจะอ่อนนะครับ ส่วนฐานสปริงสีดำจะแข็งกว่านะครับ เวลาโดนลมโดนอะไรอย่างนี้นะครับส่วนมากถ้าเราขับสักใช้ความเร็วแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยอย่างเงี้ย ตัวสปริงสีเงินนะครับมันจะโยกนะครับแต่ตัวนี้ไม่โยกนะครับ มี สายอากาศนะครับตัวนี้นะ ไว้สำหรับไปอะแดปเตอร์ต่อ วิทยุนะนะครับนี่นะแล้วก็ บางท่านก็ไป อะแดปใส่อะไรอ่ะ พวกวอนะครับ นะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะจ๊ะ